ภัยพิบัติที่เราเห็นในปัจจุบันนะครับล้วนเป็นผลมาจากภาวะโลกร้อนทั้งสิ้นครับ
หรือ climate change กำลังส่งผลกระทบกับทุกชีวิตบนโลก
บริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนหรือ CPF มุ่งมั่นดำเนินธุรกิจด้วยความรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม ภายใต้กลยุทธ์ 3 เสาหลัก คืออาหารมั่นคง สังคมพึ่งตน และดินน้ำป่าคงอยู่ พร้อมเดินหน้าสนับสนุนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนของเครือเจริญโภคภัณฑ์ มุ่งสู่การเป็นองค์กรที่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สุทธิเป็นศูนย์ หรือ Zero Carbon ล่าสุด นายประสิทธิ์บุญดวงประเสริฐ ประธานคณะผู้บริหาร CPF นำพนักงานร่วมปลูกต้นไม้ในกิจกรรม ซีพี ร้อยรักษ์โลก ภายใต้โครงการร้อยเรียงความดี ในโอกาสเครือ CP ครบรอบ 100 ปี โดยตั้งเป้าปลูกไม้ยืนต้นจำนวน 10 ล้านต้น ภายในปี 2573 เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว ปกป้องความหลากหลายทางชีวภาพ และลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจก พร้อมทั้งยังเชิญชวนให้พนักงาน CPF ทั่วประเทศ ร่วมกันปลูกต้นไม้ เพื่อร่วมแก้ปัญหาโลกร้อนอย่างยั่งยืน
ในโอกาสครบรอบ 100 ปีของเครือ CP นะครับ ผมก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนพนักงานทุกคนเข้าร่วมโครงการ CP ร้อยรักโลก เป้าหมายของโครงการนี้ครับ เราก็มีจุดมุ่งหมายว่าเราจะร่วมกันนะครับ ช่วยกันภายใน 10 ปีข้างหน้าเนี่ยครับ ปลูกต้นไม้ให้ได้ประมาณ 10 ล้านต้น ก็จะเป็นการช่วยกันปลูกป่าขึ้นมา เกิดความหลากหลายทางชีวภาพ แล้วก็มีส่วนร่วมส่วนหนึ่งนะครับในการป้องกันก๊าซเรือนกระจก เป็นการร่วมแรงใจกันของเราทุกคนไปสู่สังคมและประเทศนะครับที่มีสภาพแวดล้อมที่ดีแล้วก็ยั่งยืนนะครับ
มาร่วมกันเพิ่มพื้นที่สีเขียว เป็นการลดก๊าซเรือนกระจกอย่างยั่งยืน มาร่วมกันปลูกต้นไม้ด้วยกันนะคะ
สำหรับต้นไม้ที่นำมาปลูกในโครงการ ซีพี ร้อยรักษ์โลก ได้สร้างงานสร้างอาชีพให้เกษตรกร และชาวชุมชนชนบท มีรายได้จากการดูแลกล้าไม้ ทดแทนรายได้หลักที่หายไปจากวิกฤตโควิด -19 ตอบโจทย์ทั้งด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อม ประกอบด้วย ไม้ป่าเศรษฐกิจ ไม้ท้องถิ่น ไม้ป่าชายเลน และไม้ผลกินได้